เวลาร้อยตัวพวงนะคะ อันนี้เราจะมาร้อยตัวพวงกันแบบนี้ ใช้เป็นดอกพุดนะคะ ใช้เป็นดอกพุดนะคะ ร้อยเข้าไปได้เลย เราก็ร้อยเรียงดอกไปได้เลยนะคะ เรียงดอกไปได้เลย เราจะร้อยให้เขาได้แปดนะคะ นี่นะคะ แปดดอก สาม หก เจ็ด แปด แบบนี้ พอชั้นที่สอง เราจะร้อยตรงสับหว่าง ตรงนี้ นะคะ
เราก็จะร้อยวนแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย นะคะก็จะสับหว่างไปเรื่อยๆ แบบนี้ค่ะ
เวลาเรารูดลงนะคะ เราก็อย่าเพิ่งร้อยเยอะนะคะ ค่อยๆร้อยแล้วก็รูดลงได้เรื่อยๆเลย ตัวดอกแรกนะคะ ให้มาอยู่ตรงตัวดอกสุดท้าย นะคะ ก็ได้แบบนี้ ความยาวตัวพวงก็แล้วแต่เราจะใช้เลย กูจะเอาความยาวประมาณนี้ ความยาวนะคะ ประมาณ เข็มหนึ่งเกินมานิดนึงนะคะ ได้ตัวพวงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราจะมาร้อยในส่วนของตัวรัดข้อนะคะ ตัวรัดข้อก็คือเราจะเป็นร้อยเป็นมาลัยครึ่งซีกแล้วก็เอามาครอบตรงนี้นะคะ วิธีร้อยค่ะ ร้อยใช้แบบสี่ดอก สี่ดอกนะคะ ชั้นที่สอง หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ ที่ห้า แล้วก็ ติด นี่นะคะ ชั้นแรกจะเป็นสี่ดอก ชั้นที่สองจะเป็นสามดอก พอชั้นที่สามค่ะ ก็จะเป็นสี่ดอก จะวางตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ สาม สี่ แล้วก็สามนะคะ สี่ สาม สี่ สาม สี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ เราจะตัดก้านออก อันนี้ปูร้อยเตรียมไว้แล้วนะคะ เอามาวัดกับขนาดของตัวพวงนะคะ ว่าเขาพอดีหรือยัง วิธีร้อยดอกรักนะคะ จะแบบนี้ สาม สอง จะใช้เป็นดอกมะลินะคะ แล้วก็ดอกรักนะคะ ดอกมะลิเราจะร้อยเข้าไปแบบนี้ จากนั้นค่ะใส่ตัวดอกรัก แล้วก็ใส่ดอกมะลิเข้าไป ครอบเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ใส่ดอกรัก แล้วก็ดอกมะลิต่อค่ะ ดอกรัก แล้วก็ ดอกมะลิ ดอกรัก แล้วก็ ดอกมะลิค่ะ ได้แบบนี้ เราจะทำแบบนี้นะคะ สั้นยาว ลดหลั่น สั้นยาวลดหลั่นกันไปนะคะ อันนี้คือที่ปูเตรียมร้อยไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จับ ได้แบบนี้นะคะ เราจะใช้ตัวได้ เราจะใช้ด้ายพันนะคะ อันนี้มัดเสร็จแล้วนะคะ เหลือเส้นยาวไว้ตรงนี้เราตัดออกไปได้เลยนะคะ จะเหลือเส้นยาวไว้หนึ่งเส้น ใส่ตัวรัดข้อตรงนี้เข้าไปได้เลย นะคะ แล้วก็มัด นี่คืองานที่เสร็จแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย ตัวพวงรัดข้อ รัดข้อเล็กดอกรักนะคะ แล้วก็ใช้ดอกมะลิ ไว้เป็นแนวทางนะคะ ลองประยุกต์ปรับใช้ดู ขอบคุณนะคะที่รับชม เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ